คนสมัยยุคกลางเชื่อว่าหัวหอมเป็นสิ่งสำคัญ จ่ายค่าเช่าบ้านได้เลยละสมัยนั้น แต่สมัยนี้คนเขาไม่รับเงินเป็นหัวหอมก็จริง แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเอามันมาวางใกล้หมอนยังไงล่ะ มีกลเม็ดเด็ดๆที่ใช้กันมาตั้งแต่ช่วงปีศตวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อย เขาว่ากันว่าการหั่นหัวหอมแล้ววางไว้ใกล้หมอนจะทำให้ไอน้อยลงได้ แถมยังบอกว่าช่วยไม่ให้ป่วยหรือเป็นไข้หวัดได้อีกแน่ หมอในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อย แนะนำคนไข้แบบนี้ และคนไข้ก็ยังสบายดี แม้ว่าคนแถวนั้นจะป่วยกันหมด แนวคิดนี้มาจากคุณสมบัติต้านแบคทีเรียของหัวหอมนี่เอง มันช่วยดูดซับอากาศที่สกปรก แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่หัวหอมก็ช่วยเราได้หลายอย่างในห้องนอน บางคนเอามาใช้ดีท็อกซ์เท้า เพียงแค่หั่นหัวหอมเป็นแว่นแล้ววางไว้ที่เท้า ใส่ถุงเท้าทับทิ้งไว้ข้ามคืน มันมีคุณสมบัติในการล้างพิษออกจากร่างกายผ่านเท้าเรา หรือเวลานอนตอนกลางคืนแล้วเย็นเท้า ก็เอาหัวหอมมาทาที่เท้าก็ได้ มันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและให้เท้าอุ่น แล้วก็ใส่ถุงเท้าที่สบายๆสักคู่ตาม มุดเข้าใต้ผ้าห่ม แล้วก็ปล่อยให้หัวหอมแสดงอิทธิฤทธิ์ได้เลย ผมบางหรือว่าเริ่มเห็นศีรษะล้านรำไรเหรอ บางคนบอกว่าคั้นน้ำหัวหอม ที่จริงแล้วคือซัลเฟอร์ในนั้น ทาแล้วจะช่วยกระตุ้นการเติบโตของเส้นผม และทำให้ผมของคุณแข็งแรงมากขึ้น และซัลเฟอร์ในหัวหอมเดียวกันนี่ล่ะช่วยรักษาผิวไหม้จากแดดได้ สมมติว่าลืมทาครีมกันแดดหนึ่งจุดแล้วผิวไหม้ ให้หั่นหัวหอมแล้วแปะตรงนั้น ทาดา ได้ผลดีเหมือนเจลว่านหางจระเข้เลย ซัลเฟอร์ในหัวหอมช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อยากผิวสวยดูอ่อนเยาว์ต้องพึ่งคอลลาเจน เพราะมันทำหน้าที่เหมือนลูกโป่งใต้ผิว ยึดไว้ให้ตึงไม่มีรอยย่น ครีมทาหน้าหลายๆตัวก็มีคอลลาเจน แต่ไงเราไม่เอาจากห้องครัวเราเองล่ะ แถมมันยังมีกรดอะมิโนที่เป็นเหมือนยาคลายเครียดตามธรรมชาติ เจ๋งมากเลยลดความเครียดได้ ถ้าวางหัวหอมไว้ใกล้หมอนหนึ่งคืน ตื่นมารับรองสดชื่นเพราะนอนเต็มอิ่ม ไม่ใช่เพราะไม่มีใครอยากนอนข้างๆหรอกเหรอ และหัวหอมก็ช่วยฝึกสัตว์เลี้ยงไม่ให้เกเรได้ด้วย ถ้าลูกหมาหรือลูกแมวคุณชอบกัดหรือทำลายพรม ให้เอาหัวหอมมาถูตรงจุดที่มันกัด ทั้งแมวและหมาทนกลิ่นหัวหอมไม่ได้ แล้วมันจะไม่เข้าใกล้ตรงนั้นอีก และวิธีนี้เจ๋งมาก ก็คือยุงจะไม่มากวนใจเวลานอน ถ้าเราหั่นหัวหอมใส่ชามวางไว้ใกล้เตียง พวกมด แมลง หรือแมงหวี่ก็จะไม่มาใกล้เช่นกัน ทีนี้ห้องคุณก็จะไม่มีสัตว์ชวนขนลุกมาใกล้แล้ว ถ้าวิธีที่ว่าไม่ work ยุงยังมากัดอยู่ ให้เอาหัวหอมที่หั่นในชามนั่นแหละมาถูรอยกัดซะเลย มันมีคุณสมบัติป้องกันการอักเสบและช่วยลดอาการคันและบวม อันนี้ต้องอึ้ง เห็นเป็นพืชกลิ่นแรงงี้เถอะ แต่มันกำจัดกลิ่นเหม็นในห้องได้ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับชื้นหรือกลิ่นสีที่เพิ่งทาใหม่ มันจะช่วยไล่กลิ่นมันเองออกสักพักด้วยซ้ำ หัวหอมเป็นตัวทำความสะอาดชั้นยอด เพียงแค่หั่นและถูหน้าต่างที่ขมุกขมัว ถ้าน้ำยาเช็ดหมดก็เอาหัวหอมนี่แหละใช้แทน จัดเต็มเช็ดได้ทุกพื้นผิวที่เป็นแก้ว และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หลังจากเช็ดด้วยหัวหอมแล้ว ให้ผสมเบกกิ้งโซดากับน้ำให้เป็นลักษณะข้นๆ เพื่อทำลายกลิ่นหัวหอม ขั้นสุดท้ายก็แค่เอาหนังสือพิมพ์เก่าปาดแล้วเช็ดจนแวววับ หัวหอมยังกำจัดคราบไหม้บนเตารีดได้ แค่หั่นแล้วก็เอาไปถูหน้าเตารีด รอยไหม้ก็จะค่อยๆจางหายไป เช่นเดียวกันกับขอบเตียงหรือวัตถุโลหะอื่นๆที่ขึ้นสนิม เอาหัวหอมมาทาประมาณ สองถึงสาม วินาที ทีนี้ก็รอดูเลยว่าสนิมหายวับทันตาเห็น โอ้โอ มองข้างล่างสิ รองเท้าของคุณเลอะแล้ว ไปเอาหัวหอมมาเลย เอามาถูรองเท้าสัก สองถึงสาม นาที มันจะขจัดคราบโคลนและคราบหญ้าได้อย่างง่ายดาย แล้วใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดปิดท้ายให้หมดจด โอเค ดูเหมือนว่าหัวหอมนี่จะช่วยแก้ปัญหาภายในบ้านได้อย่างครบวงจรเลย แต่ไม่ใช่แค่หัวหอมนะ ห้องครัวของคุณก็ยังมีของที่มีประโยชน์อีกมากมาย บางคนเก็บใบสะระแหน่ไว้ ไม่ใช่แค่ในห้องนอน แต่ไว้ทั่วบ้านเพื่อไล่หนู แตงกวาฝานเป็นแว่น เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าช่วยดวงตาที่เหนื่อยล้า แต่เปลือกแตงกวาเอาไว้ไล่มดได้นะ อันนี้ผมชอบมาก กระเทียมไล่แมงมุมได้ และจะให้ดีก็ทำเป็นสเปรย์กระเทียมเลย แมลงสาบง่ามนี่ตัวร้ายนัก ถ้ามันเข้ามาในห้องนอนแล้วล่ะก็ มันจะทำลายเสื้อผ้า พรม และผ้าม่าน ลองเอาอบเชยไว้ในห้องดูสิ ช่วยกำจัดมอดได้ด้วยนะ และถ้าคุณจะมีสอบครั้งสำคัญหรือมีประชุมในวันนั้น ให้พกอบเชยไปด้วย การเคี้ยวแท่งอบเชยตอนอ่านหนังสือหรือสอบ หรือเวลาท่องจำอะไร จะช่วยให้คุณเก็บข้อมูลได้ดีกว่าเดิม ถ้าคุณต้องจ้าเอ๋กับแมลงสาบที่บ้าน ขอให้รีบเลย ไปหาใบกระวานมาแล้วฉีกวางไว้ตามมุมต่างๆ แมลงสาบทนกลิ่นนี้ไม่ได้ และจะได้ผลมากขึ้น ถ้าเราบี้ใบกระวานเพราะกลิ่นจะออกมาแรงขึ้น กลิ่นของใบสะระแหน่ที่เราขยี้และกลีบกระเทียมที่ทุบแล้วจะช่วยไล่แมลงสาบไปไกลๆบ้านเราด้วย เวลาต้องทำความสะอาดสิ่งของ เปลือกส้มก็เหมือนกับหัวหอมที่ใช้ได้สารพัด มันช่วยขัดทองเหลือง ทองแดง และโลหะที่ดูดแม่เหล็กไม่ติด แถมช่วยให้เงางาม พูดถึงเรื่องขัด ถ้าไม่มีน้ำยาขัดรองเท้า แค่เอาด้านในเปลือกกล้วยมาขัดก็ได้ผลเหมือนกัน และเปลือกกล้วยยังเอาไว้ขัดใบไม้ต้นไม้ที่บ้านให้เงางามได้ด้วยนะ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนรักต้นไม้ ถุงชาที่ใช้แล้วอย่าทิ้ง เอาใบชาที่เปียกน้ำออกแล้วโรยไปบนดิน ผงชาแบบนี้แหละเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติ การเคี้ยวสมุนไพรสดๆนั้นช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นได้ บางคนถึงเอากิ่งพาสลีย์ สะระแหน่ โรสแมรี่ หรือทารากรไว้ข้างเตียง ตื่นมาก็เคี้ยวเลย สะดวกทันใจ กลิ่นปากหอมสดชื่น ถ้ารูขุมขนกว้าง ให้หั่นครึ่งมะเขือเทศ และถูด้านที่มีน้ำลงบนหน้า ทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วล้างออก นอกจากจะช่วยลดรูขุมขนกว้างแล้ว ยังเป็นตัวช่วยให้หน้ากระจ่างใส เพราะมันมีวิตามินซี บางการวิจัยบอกว่า ลีนาลูในใบโหระพาช่วยให้อารมณ์ไม่ขุ่นมัว และกิ่งโรสแมรี่ถ้าเอามาไว้ข้างเตียง ก็จะช่วยบรรเทาความเครียดและอาการนอนไม่หลับ อันนี้อาจจะแปลกอยู่สักหน่อย ทำอย่างกับอันอื่นไม่แปลก ต้มเปลือกมันฝรั่ง ยี่สิบ นาที จะได้สีย้อมผมธรรมชาติ มันช่วยปกปิดผมขาวได้นะ หรือไม่ก็เอามาเปลี่ยนสีผมก็ได้ แต่อย่าเอาน้ำร้อนๆมาราดล่ะ รอให้เย็นก่อน โอ้ย มันฝรั่งสดๆ ฝานเป็นแว่น ช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาได้ เพราะวิตามินซีและไนอาซินในตัวมัน ช่วยทำให้ผิวสว่างขึ้น บางคนชอบเอาแอปเปิลมาวางใส่ตะกร้าไว้ข้างเตียง รู้ไหมว่ากลิ่นแอปเปิลเขียวช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้ อันนี้ฟังดูน่าสนุก ครั้งหน้าเวลาทำท่าครันช์หรือซิทอัพ ให้หนีบแอปเปิลไว้ระหว่างเข่า มันเป็นการบริหารหน้าท้อง พร้อมกับกระตุ้นกล้ามเนื้อต้นขาด้านในไปด้วย หรือถ้าคุณเหมือนผมไม่ชอบออกกำลังกาย งั้นเรามาประดิษฐ์ของกันเอง เอาแกนกลางแอปเปิลออกแล้วทำเป็นเชิงเทียน เหมาะเป็นการตกแต่งรับช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ดี อย่างน้อยก็สวยจนกว่ามันจะเน่าละนะ